Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับผมช่วงนี้มีแพ็คมาไม่ต้องหยุดหย่อนกันเลยนะครับผมวันพฤหัสวันเสาร์นี่วันจันทร์นะครับจริงๆน่าจะมี7วันไปเลยนะครับผม7วันเกาะเพชร7สีไปเลยนะครับผม <laughs> วันจันทร์แพ็ค Showtime วันอังคารแพ็คไฮไลท์วันพุธแพ็คเขียววันพฤหัสแพ็ค Epic วันศุกร์แพ็ควนวันเสาร์แพ็ค48ชั่วโมงวันอาทิตย์แพ็คฟรีสไตล์อะไรเงี้ยช่วยคิด <laughs> ในเมื่อร้อนก็ร้อนเอามาทุกแพ็คทุกวันไปเลยนะครับผมมาวันจันทร์ก็เป็นคิวของแพ็ค Epic นั่นเองนะครับปกติเช้าวันจันทร์เราจะเมาส์มอยผลบอลเมื่อคืนนี้แต่รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะครับผมฝรั่งเศสชนะเยอรมันไปเท่าไหร่นะเมื่อคืนนี้ผมดูไม่จบ 2-0 ใช่ไหมนะครับแล้วก็คู่ชิงยังไงนะยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผมว่าอรรถรสมันน้อยกว่าฟุตบอลยูโรเยอะเลยอ่ะมันเป็นแบบบอลลีกเนาะบอลลีกแบบทีมชาตินะครับผมก็ถือว่าหลากหลายดีนะครับแต่ว่ายังไงอรรถรสมันก็อยู่ที่บอลโลกกับบอลยูโรนะทุกวันนี้นะครับผมถ้าเป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับว่ากันไปครับมาแพ็คใหม่ก็เป็นการ์ดทีมชาติครับ National Attackers ครับแล้วก็เป็นการ์ด Epic ครั้งแรกของ2คนเดอาซามีการ์ด Epic ที่เป็นร่างเชลซีอยู่แล้ว1การ์ดนะครับผมแต่ว่าลอเรนโซอินเซนเย่นะครับผมกับโอลิวิเย่ชิลูนะครับผม2เย่2เย่นะครับ เป็นการ์ด Epic ครั้งแรกนะครับผมอินเซนเย่กับชิลูก็เหมือนจะยังไม่ได้เลิกเล่นเนาะไปเล่นในอเมริกานะครับผมอินเซนเย่ก็ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เลิกเล่นแต่ว่าตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วล่ะนะครับผม Epic การ์ด Epic การ์ดตำนานไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นนักเตะเลิกเล่นแล้วนะฮะแล้วก็จะเป็นครั้งที่2นะครับผมที่แพ็ค Epic วันจันทร์มี3 skill พิเศษมี skill พิเศษ3ตัวเลยเมื่อวานมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอนาคตแน่นอนครับก็ก่อนที่จะมี3 boost นะครับผมจะมีนักเตะคนไหนไหมที่จะมี skill พิเศษ2 skill เข้าท่าว่ะถ้าสมมุติว่าโอลิวิเยชิลูนะครับมี2 skill พิเศษคุณอยากให้เป็น2 skill พิเศษอะไรนะครับ skill พิเศษอันนี้นะครับก็จะเป็น Bullet Header ลูกโขกกระสุนโลกันนะครับอีก skill หนึ่งถ้าเลือกได้ผมก็อยากได้ Phenomenal Finishing นะครับใช่ไหมมันก็นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็แหละนะ skill ตอนนี้นะครับผมหรือเป็น skill อะไรอ่ะมี super sub เพราะว่าชิลูเฮ้ยชิลูมี super sub ด้วยนะอันนี้กล้องผมบังนิดนึงแต่มี super sub ด้วยแจมแจมแจมโอ้ชิลูนี่เป็นตัวโคตร super sub ที่ดีเลยนะครับบาง ID ที่เป็น ID พวก ID สายฟรีหรือ ID สายเติมก็ตามนะครับผมใช้ชิลูร่าง AC มิลานเนี่ย super sub ลงมาโขดการ์ดเขียวนะไอ้ร่างที่แบบรูปโปรไฟล์ตีลังกาโอ้โหโคตรเท่ทุกคนบอกเฮ้ยนะชิลูนี่ตัว super sub โคตรดีเลยนะครับแล้วจังหวะ super sub คืออะไรที่เป็นจุดเด่นหรือว่าจุดความเก่งของเขาหรือปะลูกโขกครับลูกโขกลงมาช่วงครึ่งหลังหรือช่วงท้ายเกมนะครับลงมา super sub ทำงานเปิดมงเตะมุมไม่ต้องส่งชิลูลงมาแล้วล่ะนะครับคุณคิดดูว่าชิลูร่างการ์ดเขียวร่าง super sub แบบนั้นน่ะยังมงโขดแล้วนะครับทุกคนและตอนเนี้ยชิลูร่าง Epic แถมมี Bullet Header มาอีกอ่ะโอ้โห น่าจะเป็นน้องชายของแยนโคลเลอร์หรือเปล่าวะเนี่ยสไตล์ target man เหมือนเดิมนะครับสูง 192 เซนติเมตรนะครับเป็นชิลูในวัย 32 ปี ตอนนั้นเนี่ยเล่นให้กับเชลซีนะบางคนก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าการ์ดออกมาเนี่ยโลโก้สโมสรเนี่ยจะเป็นสโมสรอะไรนะครับเป็นเชลซีนะครับนี่ไม่ใช่อาร์เซนอลนะคือตอนแรกอ่ะใน database นะครับผมลุงหับอาจจะคาดการไว้ว่าชิลูร่างนี้จะเป็นร่างสโมสรอาร์เซนอลนะครับผมเนาะใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นเชลซีแต่เป็นการ์ดทีมชาตินะเอาไปเล่นอีเวนต์พรีเมียร์ลีกได้นะครับผมตอนนั้นเล่นให้กับเชลซีนะเชลซีอาร์เซนอลเอซีมิลานหลายสโมสรนะพี่แกเล่นเนาะโอเค เสียดายนะถ้าเป็นการ์ดสโมสรเชลซีหรือว่าอาร์เซนอลนี่ผมว่ามีคนตามล่าเยอะมากกว่านี้นะครับเนาะการ์ดทีมชาติมันก็จะเป็นแบบช่วงๆนะครับก็อารมณ์มันก็จะมาช่วงทีมชาตินะครับผมฟุตบอลทีมชาติมาอ่ะโอลิวิเดชิลูครับตัวที่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวหลักของหลายคนหรือเปล่านะที่อยากได้กันมากที่สุดนะครับเลเวลมันออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับลุงหับแกก็โอ้รู้เลเวลก่อนล่วงหน้าด้วยถ้าค่าพลังแบบอินซากี้นะครับผม auto เนี่ยอินซากี้ไปซาอุแล้วใช่ปะซิโมเน่อินซากี้นะน้องชายของฟิลิปโปโคสนะครับผม102เหรอ102ถ้าเราใส่ physicality ไปล่ะครับbooster physicality บวก1นะครับผมอุ้ยทำไมค่าพลังมันดูเหมือนไม่เยอะเลยวะ เฮ้ยทำไมค่าพลังมันดูเหมือนไม่เยอะวะอาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้เราต้องปรับตรงนี้นะครับผมเราต้องปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับเราต้องปรับค่าพลังหน่อย แล้วก็ booster เม็ดแรกเป็น Aerial ด้วยนะครับทุกคนถ้าใส่ Aerial อีกเม็ดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น103เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราใส่มาตรฐานของกองหน้านะครับผม Striker Instinct ปุ๊บต้องปรับหน่อยอยากลองอยากเล่นเลยฮะต้องปรับอันนี้หน่อยนะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งหน่อยปึ๊บเข้าไปปรับได้ครับทุกคนถ้าจะเอาแบบสายโขกสายแข็งเลยปรับได้อยู่แล้วล่ะปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม103สวยๆได้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวดูตอนรีวิวนะครับรีวิวตัวไหนไม่ทันขออภัยจริงๆนะครับผมอิเนสตารีวิวไม่ทันมีคนขอผมเห็นแล้วล่ะแต่ว่ามันทำไม่ทันจริงๆนะครับคลิปหนึ่งก็หลายชั่วโมงนะครับผมเนี่ยมีแพ็คใหม่มาอีกแล้วเนี่ยครับตอนนี้มันอาทิตย์ละ3แพ็คเลยอ่ะวันเสาร์อีกอะไรอีกนะครับผมอย่างอื่นก็ต้องทำไงรีวิวก็ต้องจัดโอ้มารับสมัครคนช่วยรีวิวครับพี่มีคนเคยมาช่วยรีวิวแล้วนะครับผมทำได้ตัวหนึ่งช่วยทำได้ตัวหนึ่งแล้วก็เลิกไปพี่เหนื่อยจริงๆครับพี่ทำได้ขนาดนี้ยังไงครับเนี่ย <laughs> ผมแค่ช่วยพี่ทำคลิปหนึ่งนี่ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> อันนั้นแค่ขั้นตอนเสี่ยวหนึ่งนะเสี่ยวหนึ่งนะครับคือช่วยกันเล่นช่วยกันอะไรเงี้ยนะครับผมมันนอกจากนั้นมันต้องมีเรียบเรียงมีอะไรอีกโอ้เยอะแยะนะครับอ่ะโอเคโอลิวิเยชิลูครับตัวต่อไปครับเอาสระเออีกตัวหนึ่งดีกว่าครับผมลอเรนโซอินซินเย่ <laughs> โอ้โหได้ว่าชิลูนี่เกือบ2เมตรนะอินซินเย่163ครับผมถ้าสมมุติว่ามันมีเอฟเฟกต์แบบว่าเอานักเตะ3ตัวที่อยู่ในแพ็คเนี่ยมายืนเรียงกันผมว่าเหมือนพ่อกับลูก <laughs> 163 กับ 190 เท่าไหร่วะเมื่อกี้190 กว่านะครับโอ้163เซนติเมตรครับผมอินซินเย่แต่มันคนละตำแหน่งกันสไตล์คนละสไตล์กันนะครับอินซินเย่เป็นนักเตะที่ตัวเล็กมากนะครับแต่ว่ามีความคล่องแคล่วสูงมากๆเลยนะครับผมสโมสรในการ์ดนี้นะครับก็จะเป็นนาโปลีใช่ไหมนาโปลีครับนาโปลีนะครับผมนี่นาโปลีเด้อโอเค ก็ไปทำ full team นาโปลีมันก็ไม่สวยอีกอะเป็นการ์ดทีมชาตินะครับทีมชาติอิตาลีนั่นเองนะครับอิตาลีปี 2021 มันมีปีบอกอิตาลีปี 2021 นะครับขออนุญาตย้อนไปดูนิดนึงครับผมชิลูปีอะไรวะชิลูนี่ 192 นะครับผมฝรั่งเศสปี 2018 นะครับฟุตบอลโลกนะครับผมแชมป์เนาะ ชิลูนี่คือโคตรมหาแชมป์เนาะเป็นนักเตะที่ถูกชะตาถูกโฉลกกับแชมป์เหลือเกินนะครับผม 2021 นะครับอายุ 30 ปี Prolific Winger นะครับผม Booster Technique นะครับ Momentum Dribbling นะครับสำหรับสกิลพิเศษของอินซินเย่ถ้ามีอีกหนึ่งสกิลให้อินซินเย่นะครับผมนอกจาก Momentum Dribbling คุณอยากได้ สกิลอะไรแน่นอนครับพวกปีกผมก็คงคิดว่าคงอยากได้ Blitz Curler กันเต็มๆตึมๆนะอินซินเย่นะครับผมถ้า auto โค้ชอินซากินะครับผมก็จะไปอยู่ที่ 103 ถ้าเราใส่ booster เม็ดที่ 2 104 ได้นะครับ104 ได้เด่นที่เรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลตรงนี้ก็น่าปรับเหมือนกันอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับตอนนี้ gameplay อาจจะต้องไปใส่อย่างอื่นมากกว่ามาเลี้ยงบอลครองบอลหรือเปล่านะเดี๋ยวว่ากันนะครับสำหรับอินซินเย่นะตัวเล็กพริกขี้หนูจี๊ดๆนะครับถ้าเกมลื่นๆเกมคล่องๆนะครับนักเตะแบบนี้ผมบอกเลยว่าเล่นแล้วมันมือนะครับผมก็รออยู่ว่า gameplay ตอนไหนจะเน้นเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลตอนนี้ patch อะไรนะ patch pass ใช่ปะ patch ยกนะครับ patch จ่ายบอลนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่า patch ไหนที่เลี้ยงบอลคล่องๆเหมือนตอนภาค PES นะครับผมตัวที่ครองบอลดีๆนะครับผมอิเนสตาเมสซี่ชาบี้นะครับผมและรวมถึงพวกเนี้ยเย่ด้วยนะครับโอ้ครองบอลดีๆแบบนี้นะครับผมร็อกมันกันเลยทีเดียวเชียวหลังหักหลังหักกันเลยนะฮะอยากให้มี patch แบบนั้นบ้างนะครับผมเนาะอ่ะตอนนั้นก็รอกันก่อนนะครับสำหรับ meta นั้นอินซินเย่ครับตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับสูง 163 กับ 192 นะครับต่างกันกี่เซนวะนะเกือบ 30 เซนเกือบฟุตหนึ่งอะ <laughs> เกือบฟุตหนึ่งไม้บรรทัดอะประมาณเนี้ย <laughs> ไม้บรรทัดหนึ่งฟุตหนึ่งประมาณเนี้ยโอเคครับอินซินเย่เด้อและก็อีกหนึ่งคนนะครับเอเดนอาซาครับผมกับ epic ร่างที่ 2 นะครับแต่ก็โลโก้ข้างในเนี่ยยังเป็นเชลซีอยู่นะทุกคนนะโลโก้สโมสรเป็นเชลซีนะครับเพราะว่านี่เป็นอาซากับทีมชาติเบลเยียมในปี 2018 นะครับเอาไปเล่นอีเวนต์พรีเมียร์ลีกได้นะครับผมร่างนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเป็นร่างกลางรุกครับผม AMF นะครับไม่ใช่ปีกเหมือนกับร่างที่แล้วนะครับแล้วก็อายุ 27 ปีสไตล์ hole player โอ้โหชอบเอา hole player มาจ้างตอนแรกผมไม่ได้สังเกตนะ hole player มาอีกแล้วต้องมาทุกแพ็คอะ hole player แต่ถ้าเกิดขยับไปเล่นเป็นปีกเนี่ยก็จะเป็น off style ไปหรือว่าเล่นปีกต่ำก็จะเป็น hole player ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่สไตล์นะครับสกิลพิเศษนะครับผมก็จะเป็นสกิล acceleration burst นะสกิลของเนย์มาร์เนาะครับเป็นสกิลจะ burst กระชากพลังถ้ามีสกิลพิเศษอีกหนึ่งสกิลคุณอยากให้สกิลอะไรล่ะครับผมก็คงคิดว่าน่าจะเป็น Blitz Curler กันแหละนะครับผมคงนึกถึงสกิลอื่นไม่ได้แล้วล่ะนะครับผม <laughs> ถ้าเลือกได้นะอนาคตก็อาจจะเลือกได้นะเหมือน booster อ่ะ สกิลพิเศษสกิลที่ 2 คุณต้องซื้อ booster ด้วยราคา 100 ล้านบาทครับผม คุณจะเป็นหัวแถวคุณจะไปต่อแถวใหม่ <laughs> เดี๋ยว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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคครับ3ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่า แหมมันมีแพ็คมาบ่อยเหลือเกินขออนุญาตร่วมสนุกเหมือนเดิมนะครับผมมีอยู่ 1,000 นะครับคลิปนี้ขออนุญาตเปิดแบบทีละร้อยเด้จะเป็นยังไงนะขอลองดูนะทีละร้อยนะครับสอยดาวดึงดูเด้นะครับไปฮะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับใครจะไปรู้ล่ะครับเผื่อร้อยแรกแตกมาขึ้นมานี่ฮาเลยนะ ได้ก็ได้ได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทำไมพี่ไม่กด900แล้วครับเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไง ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ บางคนบอกว่าพี่เปิดทีละร้อยลองทำคลิปแบบว่าเปิดทีละร้อยจนหมดแพ็คเลยเด้150 ตัว 15,000 ทองอะครับผมมีคนจะบ้าบอคอแตกทำอย่างนั้นไหมอะนอกจากทำแบบคอนเทนต์สายฮาอะไรเงี้ยครับแล้วใครจะลงทุนขนาดนั้น นะบางทีมันก็เป็นการแบบหน้ามืดให้คนดูเอาเป็นเยี่ยงอย่างเนี่ยผมก็ไม่อยากทำขนาดนั้นนะครับผมเอาสนุกนานๆครั้งทีนึงอาจจะได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบบ้าบอคอแตกเกินไปนะฮะหรือว่าหักโหมเกินไปก็ไม่เอานะฮะ ไม่ควรนะครับผมบางคนมีด่าว่าพี่โอ้ฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยนะเมื่อตอนภาค PES นะครับเปิดกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำนะโอ้โหฟุ่มเฟือยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆเลยเด็กๆเขาไม่ได้มีเงินมาเปิดอะไรขนาดนั้นเฮ้ยผมก็ยังจำฝังใจอยู่เลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้ทุกวันนี้ก็เปิดบ้างแต่ถ้าเปิดทุกแพ็คแบบเหมาทุกแพ็คไม่ไหวนะ ฮึบ ใช้ challenge ดีกว่าใช้ความท้าทายนะครับในการเก็บทองสะสมทองแล้วก็ manage นะครับบริหารทรัพยากรบริหารทองนะครับผม เนาะอยากได้ตัวที่เปิดแล้วการ์ดมันก็มีใหม่ใหม่เรื่อยๆครับผมดีกว่าแบบว่าลงทุนเยอะแยะแล้วก็เล่นไม่ครบเล่นไม่ทั่วถึงอย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนก็คุยเมื่อวานนะครับผมทำให้เราเสียดายนะแล้วพอเล่นไม่ทั่วถึงเล่นไม่ครบอ่ะแล้วพอมีการ์ดใหม่มานะก็มาบ่นพี่โคว่าโอ้โหอันเก่าขยันออกการ์ดเหลือเกินนะครับ มีการ์ดใหม่อีกแล้วอีกแล้วและเนี่ยเห็นไหมเราก็ไปบ่นเขาว่าเกมมันก็ต้องเดินต่อไปนะครับเราได้การ์ดไหนมาเราก็ต้องเล่นให้คุ้มนะครับไม่ใช่ว่าเราเปิดไปเยอะแล้วเล่นไม่คุ้มไงแล้วก็ไปบ่นเกมว่ามีการ์ดใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมี3 boost มี skill พิเศษ2 skill อีกอะไรเงี้ย อันนี้ยังไม่มีข่าวนะทุกคนนะอันนี้เราแค่พูดล่วงหน้านะครับแต่มันคงเป็นแบบนั้นแหละเดี๋ยวจะหาว่าพี่มันมีข่าว3 boost แล้วครับ2 skill ด้วยครับไม่ครับยังไม่มีข่าวทางการนะครับผมเราแค่พูดล่วงหน้านะครับแต่คงเป็นแนวนี้แหละเฮ้ยทีละร้อยเว้ยเฮ้ย ขอการ์ดไฮไลท์หน่อยเด้ <laughs> เฮ้ยผมยังไม่ได้ดูเลยว่าการ์ดไฮไลท์มี ใครบ้างนะ เผื่อมีตัวแมนยูมีปะวะเฮ้ยซัมซี่ว่ะ <laughs> การ์ดแมนยูด้วยนะ โลโก้ข้างในเป็นแมนยูด้วยนะ ถ้าเป็นโลโก้ ทีมชาติถ้าเป็นโลโก้สโมสรนี่เขาว่าไปอย่างนะครับทำไมต้องดูตัวแมนยูเลยครับพี่ไอ้นั่นมายังวะเอบูโมมายังวะเฮียวิโกหรือยังวะแล้วก็รู้สึกว่า โยเคเรสเขาจะมีใจให้นะแมนยูนะไม่รู้ว่าโต้ข่าวกันไปเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าข่าวแบบนี้นะครับทำใจไว้ได้เลยอย่าเผื่อใจไว้ก่อนนะครับอย่าทำใจเผื่อใจไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวสักพักก็ชูเสื้ออาร์เซนอลป่ะ <laughs> ไป100สอยดาวดึง 1,000 ครั้งเอ้ย 1,000 ทองครับ10 ครั้ง เหลือ4 ครั้งครับดาวดึงจริงๆครับผมมันอยู่ไกลเกินเอื้อมเหลือเกิน และหลังคาเทาล้วนเลยนะไม่มีหลังคาหลอกให้ผมดีใจนะหลังคาน้ำเงินเฮ้ยนี่ไงนะเตะตำนานแมนยูนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง super epic big time ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโรเมลูลูกากูครับผมค่าพลังมาน่าจะ108อะถ้าเป็นร่าง epic แมนยูนะครับผม <laughs> ก็พูดไปพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยเป็นต่อยหอยไปเลย ฮึบ ขอสอยดาวดึงขอชิลูสักตัวได้ป่ะพี่โคซาโล จิโอวินี่ซาโล ขอชิลูตัวได้ป่ะมีแค่พันทองแต่ว่าอยากได้ชิลูอ่ะอยากได้ชิลู เหลือ100ทองสุดท้ายแล้วครับไม่เห็นหัวแม้แต่การ์ดไฮไลท์อย่าว่าแต่หัวการ์ดไฮไลท์เลยครับผมหลังคาเทาล้วนๆไม่มีหลังคาหลอกไม่มีหลังคาสีนี่ไงอีกหนึ่งตัวตำนานแมนยูโอ้โห จังหวะมันได้โบ๊ะบะกันเหลือเกินครับพูดถึงแมนยูนี่มาเรื่อยๆ <laughs> ตำนานเบอร์7ตลอดกาลแล้วค่าพลัง77ซะด้วย <laughs> เข้าท่าเข้าท่า100ทองสอยสุดท้ายครับผมไป ฮึบ เรียบร้อย แม่นึกว่าจะเป็นตัวแมนยูอีกนะครับผมเดี๋ยวก่อนครับ โอกาสเรายังไม่หมดครับรู้สึกว่าผมจะมีทองอยู่ในกล่องจดหมายนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผมเผื่อฟุกใครจะไปรู้โอ้ยเหลืออีก300ทองรู้งี้กูเปิด900ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้มี 1,300 รู้งี้เปิด900ดีกว่าเอาต่ออีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยหน่อยนึงอีก3รอบครับอีก3จุ่มครับไหนๆกันไหนๆแล้วเผื่อฟุกใครจะไปรู้ โอ้ยอย่าไปหาทำเด้อทุกคนเด้อ มีทองก็เก็บไว้ก่อนนะไปรอแพ็คที่ใช่นะครับคนที่ชอบแล้วก็เปิดเต็มๆนะ แต่ก็ลองได้ครับผม200 300ลองได้นะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆไอ้คำว่าลองได้เนี่ยนะครับ100 200เนี่ยครับผมตอนนี้ทองเกลี้ยงหมดเลยแต่ละไอดี100สุดท้ายจริงๆแล้วล่ะฮึบนั่นแหละครับเรียบร้อยจริงๆนะฮะไม่เห็นแม้แต่เงาไม่เห็นหัวแม้แต่หลังคาสีม่วงสีน้ำเงินไม่มีสักรอบหนึ่งฮะ ยาวไป เกลือ10 กว่ากระสอบครับพี่น้องจ๋า พาบอลดอรันพาบอลครับเหลือ10 บาทครับผมกินอะไรได้ใน10 บาทสมัยนี้โอ้ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมใครเปิดไม่เปิดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมถ้าจะให้รีวิวตัวไหนไหมคอมเมนต์แต่ตัวไหนน่ารีวิวที่สุดในลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะแต่แน่นอนว่าผมอาจจะน่าจะทำรีวิวไม่ครบไม่ทั่วถึงแน่นอนนะครับผมถ้าขาดเหลือไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเห็นไหมครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับขอบคุณสำหรับคนที่ฟังผมจนจบนะครับผมพูดเป็นต่อยหอยเลยใครฟังจนจบคลิปนะครับผมไม่กดไปไหนเลยไม่กออะไรเลยนะครับอยู่จนจบคลิปยกมือขึ้นขอให้คุณโชคดีในแพ็คที่คุณกำลังจะเปิดครับสวัสดีครับ
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm